เกมยุคเก่าโบราณโบราณค่ำคืนที่ตอนนี้คนโบราณโบราณก็ค่ำคืนเล่นกันอยู่เพียบเลยตอนนี้นะครับก็คือ Ragnarok Online
ช่วงนี้เนี่ยเราเล่น Ragnarok กันเยอะนะครับ
ใช่
อืม แล้วก็
เรา
มันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าตั้งแต่ก่อนเปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยคือมีปัญหาหลายอย่างนะครับผมเพราะไม่ใช่แค่พวกเราที่เจอคือ
ครับ
เสียงส่วนใหญ่ในโซเชียลมีเดียก็พูดไปในทางเดียวกัน
ถูกต้องถูกต้องคือถ้าสมมติว่าใครทันนะใครทันช่วงไลฟ์เมื่อ
นะครับว่าเอ้ยมัน
3-4 วันที่แล้วก่อนหน้านี้ป่ะที่พี่บ่วงนั่งกดคลิกจนไปออกข่าวในเพจอีสปอร์ตเพจนึงอะแล้วคนก็แชร์อย่างเยอะเลย
อ่า <laughs>
วันนั้นมันโคตรมันเลยพี่จริงๆวันนั้นผมแบบนั่งแล้วแบบตอนแรกกำลังแบบเบื่ออยู่แล้วแบบก็
อ่า
ว่าเข้าไม่ได้ว่ะเข้ามาแม่งขึ้นเซิร์ฟเวอร์เต็มไอสัตว์อย่างเหนื่อยเลยแบบโอ้เซ็งว่ะเฮียไม่เอาละเหนื่อยละเปิดหนังผมเปิด Indiana Jones ภาคไอ้ Crystal Skull ที่เพิ่งเข้าใน Netflix ดูเปิดปุ๊บ
อ่า
ก็กำลังจะหยิบอะไรมาทานกำลังเทน้ำผงน้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำแดงไป ดูหนังดีกว่าเว้ยสักพักเห็นไอ้ใน Facebook ผมเปิดค้างไว้ไงมีไลฟ์พี่มันขึ้นอยู่ข้างๆแถบขวาเล็กๆมันจะมีไลฟ์ของแบบคนที่เราติดตามขึ้นอยู่ขวาเล็กผมก็เห็นพี่แบบโอร่าโอร่าอยู่อะแล้วปกติหน้าของพี่อะไอ้กล้องของพี่อะมันจะอยู่ที่หน้าพี่ถูกป่ะ
อ่า อ่า อ่า
แต่อันนั้นอะกล้องพี่อะมันอยู่ที่มือพี่ไง
อ่าพี่จับไปที่มือเออ
แล้วผมก็เห็นแล้ว ผมก็มองแล้วแบบอะไรวะ นั่นคืออะไรอ่ะผมก็เลยกดคลิกเข้าไปแล้วผมก็เห็นพี่ฮู เรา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 
<laughs>
เซิร์ฟเวอร์เต็ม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 โปรดเข้าใหม่โปรดรอเซิร์ฟเวอร์ยังจดจำสิ่งที่คุณเข้าได้เมื่อก่อนหน้านี้วงเล็บ8โปรดเข้าใหม่แล้วพี่ก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ สักพักหนึ่งผมดูพี่อยู่พักหนึ่งเลยประมาณ10 นาทีอ่ะแต่ผมยังแทบไม่พูดเลยนะผมนั่งพี่ดูแล้วแบบว่าเอ้ยพี่จะเข้าได้หรือเปล่าวะเชื่อเข้าได้ปะวะ10
เออ
นาทีพี่เข้าไม่ได้เสร็จปุ๊บผมเอาป๊อปคอร์นนะพี่ที่ซื้อมาจากฟู้ดแลนด์มาอบอ่ะผมอบป๊อปคอร์นแล้วผมก็แบบนั่งอ่ะแล้วผมก็เปลี่ยนจากน้ำแดงเนี่ยกลายเป็นเบียร์แทนแล้วผมก็นั่งดูพี่
เออ
แล้วมันแบบเพลินสัสๆเลยคือจังหวะเสียงแบบคลิกของพี่อ่ะมันเข้ากับการกินป๊อปคอร์นที่เคี้ยวแล้วมันดังแบบกรุบกรุบพี่แบบโอ้โหตุ้ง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 กรุบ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 แบบ ชี่มันเพลินว่ะมันเพลินว่ะผมว่านั่นมันเป็น the best content ของพี่ในปีนี้เลยการกดคลิกเข้าใน login แล้วแบบนานอยู่เหมือนกันเนี่ย ไม่ไหวเลยผมต้องเปิด watch party คือผมอยากให้คนเห็นมากจังหวะนั้นมันสนุกแค่ไหนอ่ะตอนแรกผมแค่กดแชร์ไลฟ์นั้นของพี่
เออ
ไปในหน้าเฟซคนแม่งยังเข้ามาดูไม่พอว่ะ ผมกดเปิด watch party ในของ gssspotted คนเข้ามาดูประมาณ 1,500 คนมันก็จะแชร์ให้กับคนดูของพี่ด้วยผมโอ้โหผมรู้สึกพึงพอใจมากกว่านั้นที่คนเข้ามาดูแล้วก็
เออ
enjoy กันกับการกดคลิกเข้าของพี่อย่างนั้นมองในมุมนึงอ่ะ มันก็ตลกนะเว้ยพี่
เออ
แต่มองในอีกมุมนึงอ่ะไอ้เหี้ยมันเศร้าอ่ะพี่วันนั้นอ่ะพี่ทำให้ inspiration ในการที่จะแบบกลับเข้ามา login ในเกมอ่ะกลับมาอีกครั้งอ่ะคือวันนั้นผมสิ้นหวังไปแล้ววันนั้นผมสิ้นหวังผมกะว่าไอ้เหี้ยคือเข้ายังไงแม่งก็เข้าไม่ได้แล้วอ่ะพอผมเห็นพี่ผมรู้สึกว่าประกายไฟกูแม่งจุดติดครั้งนึง
เออ เออ
เชี่ยถ้าพี่บ่วงทำขนาดนี้เราก็ต้องเข้าได้สรุปกูกดเข้าไปเข้าได้จริงด้วยกดแค่2 ครั้งก็เข้าได้เลยพี่จบ ตึงไอ้เชี่ยเข้าได้แล้วพี่บ่วงอย่างเร็ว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 โอ้โห ตอนวันนั้นก็คือเล่นแล็กไปด้วยแล้วก็ดูพี่กดคลิกไปด้วยกูพี่กดคลิกประมาณ1ชั่วโมง18นาทีผมจำได้ประมาณนั้น
เออ กดไปโคตรนานอ่ะ
1ชั่วโมง 1ชั่วโมง20อ่ะคือกดชั่วโมงครึ่งอ่ะนั่งกดคลิกอยู่ จนคนไม่แคปไปลงเพจ นั่นอ่ะณตอนนั้นมันเป็นเรื่องตลกเว้ยแต่พอผมมองย้อนอีกทีแล้วคือปัญหาไม่ได้เกิดจากแค่ตัว
อืม อืม
login อย่างเดียวนะปัญหามันเกิดจากตัว
อืม
bug item bug สถานที่ bug monster bug map
อืม
คือมันมี bug เกิดขึ้นหลายอย่างมาก bug ที่แม่งเกิดขึ้นมาแบบนานมากๆแล้วอะคือ bug เนี่ยผมเคยเห็นนะไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นนะมันไม่ใช่
อืม
bug ใหม่ครับมันเป็น bug เก่าที่เกิดขึ้นมาแบบ ตั้งแต่แบบให้เปิดให้บริการคือพอ map ใหม่มามันก็จะมีปัญหาปัจจัยคือ map ใหม่มามีปัญหามันไม่ได้แก้ไงแม้กระทั่งว่า
อืม
map ใหม่นะตอนเนี้ยมันกลายเป็น map เก่าไปแล้ว
อืม
ก็ยังเกิดปัญหาเดิมอยู่ผมก็มานั่งตอนคือตอนแรกมานั่งคิดว่าไอ้เชี่ยเขาขายความ classic ป่ะพี่ นึกออกปะเหมือนกับ
ว่าแบบ ทุกคนมันโหยหาประสบการณ์เนี่ยประสบการณ์แบบเข้าเกมไม่ได้ <laughs> ประสบการณ์แบบด่าคนเปิด
ทุกคนมันแบบ หิวกระหายหรือเปล่าวะมันเป็นความหิวกระหายของ ผู้บริโภคเองหรือเปล่าวะที่แบบทำให้เขาคิดจะทำอะไรอย่างนี้ขึ้นอ่ะนึกออกป่ะพี่
อืม
เพราะสมมติว่าเรามามองแง่หนึ่งอ่ะ ตอนที่ผมมาเล่นแล็กอ่ะแล้วผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งผมมานึกถึงเกม remaster ครับ
อ่า
นะฮะทุกคนคงจะรู้จักกันดีนะพวกเกม remaster เกมรีเมคอย่างเงี้ยนะ
อืมช่วงนี้ทำกันบ่อย
remaster ช่วงนี้ทำกันบ่อยทำกันเยอะบางทีแบบว่าค่ายเกมเรียกว่า หมดมุกก็ไม่ถึงเชิงว่าเขาจะหมดมุกหรอกพี่ทุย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 
หมดมุก
หมดมุก
อ่า
มุกมุดแฮ่
<laughs>
หมดมุกนะครับเพราะว่าเอาจริงๆนะคือเกมใหม่ของค่ายบางค่ายก็ยังออกมานะครับอย่างพวก
อืม
Sega หรือแบบค่ายอะไรเงี้ยบางที Capcom เกมใหม่เขาก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีแต่เขาเลือกมา
อืม
remaster หรือรีเมคเกมเก่าเนี่ยสาเหตุก็เป็นเพราะหลายๆอย่างคือการเรียกร้องของตัวแฟนๆเองด้วยนะครับ
อืม
ถ้าสมมติว่าแฟนๆไม่เรียกร้องอะไรเขาก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรพวกนี้ออกมาเพราะว่ารู้ว่ามันขายไม่ได้แต่พอมีคนเรียกร้องกันเยอะๆเนี่ยเขาก็รู้ว่า
อ่า
มันขายได้อะแล้วมีกลุ่มคน
เออ
ต้องการ loyal กับแบรนด์เขารู้สึกคิดถึงช่วงหวนถึงช่วงเวลาในวัยเด็ก
ใช่คือถ้าพูดกันในเชิงธุรกิจก็คือในตลาดมันมีความต้องการอ่ะในตลาดมันมี demand อ่ะเออเราก็ผลิตสินค้าออกมาขายสิประมาณนั้น
อยาก อ่ะ ถูกต้องพี่ ใช่แล้วทำไมจะไม่อ่ะมันก็คือเนื้อเรื่องก็ไม่ได้ต้องคิดใหม่พวกแบบตัว
อืม อืม
equipment หรืออุปกรณ์ใดๆอย่างเงี้ยมันก็คือมีอยู่ในตัวเกมเรียบร้อยแล้วเราก็แค่ remodel มันใหม่แล้วก็ทำเกมใหม่ขึ้นมาขายได้อีกหนึ่งรอบราคาดีด้วยนะถ้าสมมติว่าใครจำราคาของตัว
อืม
Final Fantasy
อืม
นะครับทั้ง Remake แล้วก็ Remaster ตัว FF8 Remaster ใช่ไหมฮะก็ขายได้ใหม่ตัว
อ่า
Remaster เนี่ยคือราคาเดิมแต่ว่า Remake ก็จะเป็นราคาใหม่ใช่ไหมฮะหรือ Resident Evil ของค่าย Bio ไอตัวค่าย Capcom เนี่ย Biohazard เนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ขายดิบขายดีคนพูดถึงกันเยอะแยะนะครับสตรีมเมอร์ใดๆก็แล้วแต่พูดถึงเกมนี้กันอยู่ไม่ขาดสายนะครับ
อืม
มันทำให้นึกย้อนขึ้นมาว่าแต่นั่นน่ะมันเป็นกรณีของเกม Remaster กับ Remake ไงพี่นึกออกปะ
อืม
แต่ Ragnarok เนี่ย
มันเป็นอะไรที่คนเรียกร้อง
ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง
อ่า
Ragnarok นี่คือ classic เลย
คือ
คำว่า classic อ่ะ
เรียกว่า20 ปีที่แล้วอ่ะเป็นยังไงไอ้ที่เอามาเปิดก็เป็นอย่างนั้น
มันเหมือนกันเกินไปหน่อย
มันไม่ได้มีการแบบว่าปรับอะไรให้ดีขึ้นใช่ไหม
มันแบบว่าอันนี้คือ classic เลยอ่ะคือ มันเหมือนกับ จะพูดอะไรดีวะ เหมือนถ้าสมมติว่าผมพูดว่า
มันเหมือน
เราจะเอาขนมสักอย่างเนี่ยเหมือนเอาตูมตามมาขายใหม่อะพี่ตูมตามก็เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นึกออกป่ะพี่
อ่า อาจจะแบบเปลี่ยนส่วนผสมใหม่
คือของ เปลี่ยนสูตรด้วยนิดหน่อยให้ตรงกับรสชาติของคนชื่อเป็นตูมตามคนเดิมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห
อ่า
นี่มันคือตูมตามที่เราเคยกินในวัยเด็กแต่จริงๆแล้วไม่ใช่สูตรผสมเดิมอาจจะ
อ่า
lost ไปแล้วก็ได้นะกลับมาใหม่ในรูปแบบถุงใหม่คนก็คิดถึงซื้อกินกันเหมือนเดิมเหมือนกับเกม remake remaster
อ่า อ่า อ่า
แต่คือของอันเนี้ยคือมึงเอาขนมเมื่อ20ปีที่แล้วมาขายเลย
คือเมื่อ 20 ปีที่แล้วตอนโรงงานแบบเจ๊งไปอ่ะยังเหลือตูมตามอยู่อีกโกดังหนึ่งแล้วก็แบบตอนนี้แบบ
คือแบบว่า
มาทำธุรกิจใหม่แล้วมีเงินแล้วแบบเอ้ยตูมตามโกดังนั้นกูเอามาขายดีกว่า <laughs> ก็เอามาขาย <laughs> แล้วคนก็ซื้อเพราะว่าความเป็น classic ของตูมตามเหรอแบบนั้นเหรอ
เปิดมาคือแบบตูมตามเป็นสีเขียวจี๊ดเลยพี่ ตูมตามตอนเด็กที่กูจำได้นะว่าตูมตามมันเป็นแบบรส sweet corn มันน่าจะเป็นสีเหลืองป่ะวะ ทำไมมันถึงได้สีเขียวไอ้สงสัยเป็นรสชาเขียว แดกเข้าไปเย็ดแม่ท้องอืดไอสัตว์ลาขึ้นท้องไอ้เปรต real shit
อืม
<laughs> ในกรณีแบบเดียวกันผมคิดว่านั่นน่ะคือคล้ายๆกับตัว ของ Ragnarok ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเปลี่ยน patch ใหม่แต่ patch เนี้ย
อืม
ก็ไม่ใช่ patch ใหม่นะครับ
อืม
14.2 ที่เรากำลังเล่นกันอยู่นะตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ patch ใหม่แต่อย่างใดเดี๋ยวมันก็เป็น patch ที่ค่อนข้างเก่าอยู่นะครับพูดถึงแล้วใหม่ในกรณีของใหม่กับคนไทยมากกว่า
ถ้าพูดถึงแบบ อ่าใช่ใช่ถ้าดูแบบแล็กของเมืองนอกไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือว่าเซิร์ฟอินเตอร์เนี่ย คือ 14.2 ก็ถือว่า ผ่านไปนานมากแล้ว
ถูกต้องแล้วนะครับผม
อ่า